ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆสื่อมวลชนทุกท่านครับสำหรับวันนี้เป็นการแถลงข่าวการประชุมร่วมกันนะครับ ระหว่าง สมาพันธ์ SME กับทีมเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลนะครับ เราก็ได้พูดคุยถึง ทิศทางในการบริหารเศรษฐกิจแบบมหภาคนะครับ แล้วก็ลงลึกถึง สถานการณ์ของ SME นะครับ โดยเฉพาะสถานการณ์ของ SME ไทยในช่วงโควิด แล้วก็หลังโควิด แล้วก็ณปัจจุบันนะครับ เปรียบเทียบนะครับสถานการณ์ SME ไทยกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนให้เห็นว่าการเข้าถึงแหล่งทุนก็ดีนะครับ สัดส่วนในการเข้าถึงเงินกู้ สัดส่วนของ SME ต่อ GDP ของแต่ละประเทศหน้าตาเป็นยังไงบ้าง ก็ได้พูดคุยกันนะครับ รวมถึง สอบถามถึงความต้องการนะครับของทางสมาพันธ์ SME ไม่ว่าจะเป็นสมุดปกขาวที่ได้เตรียมเอาไว้นะครับ รวมถึงการชี้แจงนโยบายสำคัญที่จะช่วย SME อย่างเช่น นโยบายหวย SME นะครับหวยใบเสร็จเป็นต้น หรือการผ่านกฎหมายเพื่อที่จะตั้งสภา SME ตอนนี้เป็นสมาพันธ์ SME แต่ต้องการที่จะให้เป็นสภา SME ที่มีโอกาสที่จะได้เข้าประชุมเหมือนกับ บริษัทใหญ่ๆ อย่างสภาอุดสภาหอสภาตลาดทุนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าร่วมกับการประชุมกับรัฐบาลได้นะครับ ให้มีโอกาสในการที่จะมีแต้มต่อในการต่อรอง แล้วก็รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับการตัดนะครับ ตัดต้นทุนทางพลังงาน ต้นทุนเรื่องเกี่ยวกับดอกเบี้ย แล้วก็ตัดกฎหมายที่ไม่จำเป็นนะครับ ที่กลายเป็นต้นทุนของ SME ในการขอใบอนุญาตจากทางราชการด้วยอันนี้ครับ อันนี้ก็คงจะเป็น 3-4 ประเด็นสำคัญที่ได้มีการประชุมร่วมกันระหว่างท่านประธานสมาพันธ์ แล้วก็พวกเราทีมเศรษฐกิจพรรคก้าวไกลนะครับ ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านประธานแสงชัยได้มีโอกาสพูดคุยกับสื่อมวลชนสักเล็กน้อยครับเชิญเลยครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ กราบเรียนท่านพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับแล้วก็คณะผู้บริหารของพรรคก้าวไกลแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับรวมถึงพี่น้องสมาพันธ์ SME ไทยที่รักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ทางท่านพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับรวมถึง แนวทางในการที่พรรคก้าวไกลนะครับว่าที่รัฐบาลและว่าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย จะมีทิศทางในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากโดยเฉพาะผู้ประกอบการ SME เนี่ยอย่างไรในอนาคตนะครับซึ่งเราก็ได้ใช้ระยะเวลาแลกเปลี่ยนนะครับกับทีมเศรษฐกิจในช่วงเช้าและช่วงบ่ายกับท่านพิธานะครับอย่างเข้มข้นนะครับเราก็มีข้อสรุปนะครับที่ เห็นตรงกันนะครับในเรื่องของมาตรการในการที่จะปลุกเศรษฐกิจฐานรากและการกระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่นด้วยหวย SME ซึ่งก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจนะครับแล้วเราก็ยินดีสนับสนุนในเรื่องของมาตรการนี้นะครับรวมถึงในเรื่องของคุยถึงในเรื่องของ สัดส่วน GDP SME นะครับแล้วก็เรื่องของการที่จะทำเรื่องของ SME Wallet นะครับการส่งเสริมผู้ประกอบการจากท้องถิ่นให้ไปเติบโตสู่สากลซึ่งท่านพิธาเองก็มีแนวทางในการที่จะทำเรื่องของ Inclusive Growth นะครับในการที่จะให้ภาพรวมเศรษฐกิจและทิศทางในการบริหารของประเทศเนี่ยนะครับแก้ปัญหาการแก่ก่อนรวยนะครับเรื่องที่2ครับก็เป็นมาตรการการแก้ไขปัญหาเรื่องของต้นทุนให้กับผู้ประกอบการ SME รวมถึงค่าครองชีพให้กับประชาชนนะครับที่จะนำไปบรรจุในนโยบายในเรื่องของการที่จะมีแผนนะครับ ลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการในมิติต่างๆนะครับเพื่อการส่งเสริมเศรษฐกิจในท้องถิ่นนะครับแล้วก็พึ่งพาตนเองเรื่องที่3ก็คือเรื่องของแหล่งทุนต้นทุนต่ำนะครับซึ่งทาง ท่านพิธาและคณะ ผู้บริหารของพรรคก้าวไกลก็เห็นสอดคล้องกับทางสมาพันธ์ SME ไทยในการที่จะต้อง ทำเรื่องของกองทุนหรือทำเรื่องของการหาช่องทางในการที่จะทำให้ผู้ประกอบการ SME ไทยเนี่ยได้รับโอกาสในการใช้ประโยชน์จากแหล่งทุนต้นทุนต่ำโดยเฉพาะผู้ประกอบการ SME รายย่อยนะครับที่สำคัญก็คือเรื่องของการฟื้นฟูและ SME ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิดที่ผ่านมานะครับเรื่องที่4นะครับก็คือเรื่องของการ ยกระดับขีดความสามารถของผู้ประกอบการ SME และภาคแรงงานนะครับซึ่งเราจะเห็นว่า วันนี้เนี่ยเรามีความต้องการที่จะดึงแรงงานนอกระบบเข้าระบบเป็นจำนวนมากรวมถึงการ upskill ผู้ประกอบการ upskill ภาคแรงงานให้สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันนะครับเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มรายได้ทั้งผู้ประกอบการและเพิ่มรายได้ให้กับแรงงานได้ด้วยอีกทางหนึ่งนะครับส่วนเรื่องที่5เรื่องสุดท้ายก็คือ เรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องกฎหมายกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคกับการประกอบธุรกิจของผู้ประกอบการ SME นะครับเราก็ได้เห็นพ้องต้องกันว่าจะมีการทบทวนแก้ไขปัญหากฎหมายต่างๆร่วมกันนะครับโดยทั้ง5เรื่องนี้ทางสมาพันธ์ SME ไทยและทางพรรคก้าวไกลจะทำเรื่องของคณะทำงานร่วมกันในการที่จะขับเคลื่อนนะครับเพื่อให้ ตอบโจทย์นะครับแล้วก็เป็นกระบอกเสียงนะครับในการที่เราจะทำดำเนินการเรื่องของการตั้ง สภา SME ด้วยดีไหมครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ความสำเร็จในวันนี้คือแนวทางการทำงานของพรรคก้าวไกลเกี่ยวกับนโยบายของ SME ที่ตอบโจทย์นะครับและแตกต่างไปจากเดิมนะครับจะเป็นการสร้างมิติใหม่ของเศรษฐกิจฐานรากในการที่ผู้ประกอบการ SME เนี่ยจะได้ใช้กลไก ของผู้แทนราษฎรนะครับที่จะเข้าไปทำงานนะครับในการที่จะขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลนะครับได้อย่างตรงตามสภาพปัญหาและอุปสรรคของพวกเรานะครับวันนี้ก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณพิธาและผู้บริหารพรรคก้าวไกลด้วยครับ
เอาอีกทีเอาอีกที ได้ครับ ยังแถลงไม่เสร็จเลยครับโอเค ใจร้อน เขาจะได้ ครับสรุปสาระสำคัญนะครับก็คือการช่วยเหลือ SME ของพวกเราก็คือเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาสนะครับเพิ่มรายได้ด้วยหวยใบเสร็จช่วย SME นะครับทำให้ SME มีแต้มต่อมากขึ้นในการเพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายก็คือค่าใช้จ่ายต้นทุนทางพลังงานหรือต้นทุนทางการเงินนะครับที่ SME เข้าถึงได้ยากแล้วก็ต้องมีการกู้นอกระบบก็ดีหรือว่ากู้ในดอกเบี้ยสูงก็ดี ขยายโอกาสก็คือการขยายโอกาสในการต่อรองนะครับสิ่งที่สมาพันธ์ขอมาก็คือขอเป็นสภา SME นะครับเพื่อที่จะได้มีโอกาสในการเข้าไปพูดคุยยกตัวอย่างเพิ่งขึ้นดอกเบี้ยในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าพี่น้อง SME ได้รับผลกระทบจากการขึ้นดอกเบี้ยแต่ไม่มีโอกาสได้ไปพูดคุยเรื่องนี้กับตลาดทุนหรือสภาหอการค้าไทยหรือว่าสภาสมาคมธนาคารเป็นต้นหรือกระทรวงการคลังเป็นต้นก็น่าจะเป็น3หลักๆเลยนะครับที่เราตั้งรัฐบาลเมื่อไหร่ได้มาสำเร็จเมื่อไหร่ก็จะรีบผลักดันในการที่จะเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายแล้วก็ขยายโอกาสให้กับ SME แล้วก็ให้กลับมาฟื้นโดยเร็วหลังโควิดนะครับแล้วก็สามารถที่จะต่อสู้กับเศรษฐกิจโลกแล้วก็สร้างเศรษฐกิจฐานรากขึ้นมาในประเทศไทยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับครับก็ขอจบการแถลงข่าวในส่วนของพวกเรานะครับ เอาถึงสัก 4 โมงเย็นนะครับขอสัก10 นาทียกมือเลยครับ1 2 3 4 5 6นะครับ6คำถามน่าจะพอดีนะครับท่านที่ยกมาแล้วนะครับเชิญเลยครับ
ครับขอบพระคุณครับ จริงๆ ในภาคเอกชนสมาพันธ์ SME ไทยก็ได้คุยกันถึงเรื่องภาวะช่องว่างสุญญากาศในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ เรามั่นใจว่าหากพวกเราเนี่ยนะครับสนับสนุนระบอบประชาธิปไตยนะครับที่มีพระมหากษัตริย์เป็นองค์พระประมุขเนี่ยนะครับเราคิดว่าการตั้งรัฐบาลเนี่ยก็จะต้องเป็นไปตามกลไกและจะต้องเกิดความเที่ยงธรรมโปร่งใสและเราคิดว่าความเชื่อมั่นเศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยมีอยู่สูง เนื่องจากว่าเราเองเนี่ยเผชิญปัญหาอุปสรรคมามากพอแล้ว แล้วเราคิดว่าการเปลี่ยนแปลงที่เป็นประชามติของคนไทยทั้งประเทศเราก็จะเคารพเสียงและเราก็จะสนับสนุนนะครับไม่ว่าพรรคการเมืองใดจะมาเป็นการตั้งรัฐบาลก็ขอให้อยู่ในระบอบประชาธิปไตยที่เราเองเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขครับ
ครับเชิญท่านต่อไปครับจากขวาไปซ้ายแล้วครับเมื่อกี้ใครยกนะครับ ช่อง 3ครับ
ค่ะขอเข้าประเด็นการเมืองนะคะเนื่องจากเวลาน้อย มีการเปิดเผยคลิปเรื่องของหุ้นไอทีวีออกมาแล้ว ซึ่งคนในก้าวไกลเองก็มองว่ามันมีกระบวนการในการถากถางที่จะให้คุณพิธาขึ้นไปสู่ตำแหน่งนายก คุณพิธามองแบบนั้นไหมคะว่าเป็นขบวนการ และขณะนี้มอง มีข้อมูลหรือยังคะว่าใครอยู่เบื้องหลัง และอีกหนึ่งคำถามค่ะเรื่อง 151 ที่กกตมีการตั้งกระบวนการสอบตอนนี้คุณพิธา มองว่าจะมีการสู้คดียังไงบ้างคะ
ก็ตามที่เคยได้โพสต์ไปก่อนหน้านี้ในโซเชียลมีเดียว่ามีกระบวนการในการที่จะฟื้น ITV ขึ้นมาก่อนที่จะมีคลิปด้วย คุณแยม ทาง reporter ได้เสนอกับประชาชนขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยก็ต้องตอบสั้นๆว่ารู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีคนส่งข้อมูลเข้ามาให้เรื่อยๆมากกว่าที่เป็นอยู่ในคลิปนะครับเห็นความแตกต่างระหว่างคนที่ทำ เอกสารการประชุมแล้วก็คลิปเนี่ยก่อนที่จะมีการเปิดเผยกับสาธารณชนและตอนนี้ คณะทำงานกฎหมายของทางพรรคเนี่ยก็ได้ข้อมูลเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆๆจากผู้ที่ อาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการเหล่านี้ที่คอยส่งข้อมูลเข้ามา ในส่วนนี้อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์กับทางทั้งช่อง 3 แล้วก็ช่อง 8 ไปแล้วว่าเราคำนึงถึงฉากทัศน์ที่จะเกิดขึ้น แล้ว151เนี่ยก็ไม่ได้หลุดจากฉากทัศน์ที่เราคิดเอาไว้แล้วเพราะก็เคยเกิดขึ้นกับคุณธนาธรมาก่อนใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะใช้วิธีใช้สส เข้าร่วมเข้าชื่อกันไปทางศาลรัฐธรรมนูญหรือจะออกทางศาลฎีกาหรือจะออกทางศาลอาญาทั้ง3อันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าถ้าใครที่ติดตามการเมืองมาเนี่ยก็พอที่จะเดาออกว่ามันมี 3-4 ฉากทัศน์ที่มันจะเกิดขึ้นได้แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆก็คือมีข้อมูลส่งมาหลังไมค์มาที่พรรคมากขึ้นกับความไม่ชอบมาพากลตรงนี้แต่เราก็ยังไม่ฟันธงอะไรนะครับก็คือเก็บข้อมูลแล้วก็ Verify ข้อมูล verify คลิปต่างๆว่าที่เขาส่งเข้ามานั้นมันถูกต้องหรือไม่ก่อนที่จะใช้อะไรแต่ในขณะเดียวกันก็อย่างที่บอกว่าหลักฐานพร้อมหลักกฎหมายพร้อมที่จะสู้เมื่อเข้าสู่กระบวนการจริงๆแต่จนถึงทุกวันนี้กกต.ก็ยังไม่ได้ติดต่ออะไรมานะครับรวมถึงที่กกต.บอกว่าจะเอาคลิปเข้ามาผมอ่านของน่าจะเป็นของช่อง8ชัดแล้วประธานอิทธิพรก็บอกว่าอาจจะแค่นั้นเองนะครับไม่ได้เหมือนอย่างที่พาดหัวเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังไม่มีความจำเป็นที่จะ ตอบสนองสถานการณ์อะไรมากกว่าที่เคย ตอบคำถามสื่อมวลชนมาครับเชิญคำถามต่อมาครับ
151นะคะของคุณธนาธรเองศาลรัฐธรรมนูญได้ชี้ขาดก่อนที่จะมีการลงมติแต่ของคุณพิธามีการตั้งเรื่องก่อนที่ศาลจะวินิจฉัยด้วยซ้ำจะมองว่ามีกระบวนการที่จะให้คุณพิธาเองหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนวันที่จะมีการโหวตนายกด้วยซ้ำนะคะ
ซึ่งตรงนั้นมันก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรในการ โหวตเลือกนายกถ้าวันนี้ผมเห็นข่าวท่านรองวิษณุพูดออกมาข้อมูลข้อเท็จจริงน่าจะคลาดเคลื่อนผมจำได้ว่าตอนที่โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ของคุณธนาธรนั้นคุณชัยชิดชอบเป็นประธานสภา แต่ตอนที่โหวตเลือกนายกเป็นคุณชวนหลีกภัยไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่ 23 พฤษภาคมกับวันที่ 5 มิถุนายนหรืออะไรประมาณนี้เดี๋ยวคุณต้องเช็คข้อมูลให้ผมว่าผมพูดถูกหรือเปล่าแต่2วันเนี่ยถึงแม้ว่าจะโดนสั่งปฏิบัติหน้าที่ก็ยังเข้ามาเลือกนายกได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้เป็นตามที่ผมอ่านข่าวนะครับก็อย่างที่ท่านรองวิษณุบอกว่าไม่ได้เนี่ยผมว่าข้อที่ขาดเคลื่อนเพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรกับ151ตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่ได้เป็นอุปสรรคที่จะเข้าสู่กระบวนการในการเลือกผมเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยครับ ครับเชิญท่านต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ ตกลงทางฝั่งขวาเขายกก่อนเนาะใช่ไหมครับทางนี้เลยครับเชิญโมโนใช่ไหมฮะเชิญ
แต่การหารือกับ SME ครับมีมาตรการไหนที่ต้องทำทันทีไหมครับ แล้วก็โผ ของครม.ชุดใหม่จะได้ถามไปหรือยังครับว่ารองนายกรัฐมนตรีจะเป็นของก้าวไกลแล้วก็เพื่อไทย
ครับตอบข้อ 2 ก่อนก็ยังเป็นคณะทำงานทางเศรษฐกิจที่มีอยู่ 2-3 ชุดอันนึงก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอันนึงก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจนะครับซึ่งก็มี คณะทำงานเพิ่งเริ่มประชุมกันไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยก็ดูเรื่องเนื้องานไว้ก่อนนะครับแล้วพอถึงเวลาว่าใครเหมาะสมซึ่งก็จะแสดงออกในการประชุมนี่แหละ พอเห็นปุ๊บก็น่าจะได้โผครม.มาในช่วงเวลาที่เหมาะสมอีกทีหนึ่งสิ่งที่ต้องทำทันทีก็อย่างที่สรุปใจความสำคัญก่อนที่จะเริ่ม รับคำถามจากสื่อมวลชนนะครับก็คือเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายแล้วก็ขยายโอกาสนะครับเพิ่มรายได้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับหวย SME นะครับเรื่องลดรายจ่ายก็คือต้นทุนพลังงานต้นทุนทางการเงินขยายโอกาสก็อาจจะพูดถึงสุราก้าวหน้าด้วยเพราะว่าทางสมาพันธ์ SME ก็เป็นพี่น้อง SME ที่อยู่ในวงการอาหารและเครื่องดื่มแล้วก็เป็นเกษตรกรมากขึ้นที่รอการที่จะเพิ่มให้โภคภัณฑ์เปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ให้ได้ผ่าน สุราก้าวหน้าก็มีการแลกเปลี่ยนนี่ก็อาจจะเป็น 3-4 เรื่องที่น่าจะทำได้เลยครับ
มีกรอบเวลา
ก็จริงๆเรามีกรอบเวลาตามก่อนหาเสียงไว้อยู่แล้วว่าอะไร100 วันอะไร1 ปีอะไรสมัยแรกก็คงจะต้องตามนั้นครับที่เคยสัญญากับประชาชนไว้นะครับ ครับงั้นกลับมาทางฝั่งขวายังมีเวลาเชิญเลยครับ
ค่ะจากกรณีนะคะเมื่อวานเนี่ยที่มีการเปิดใช่ไหมคะแต่ว่าในทางกฎหมายเขาบอกว่าในส่วนของบันทึกการประชุมของไอทีวีอาจจะไม่มีน้ำหนักพอในการที่จะยืนยันว่าหรือว่ายกล้างการที่เป็นนายกรัฐมนตรีได้ตรงนี้เนี่ยมีการวางการอย่างไรบ้างเพราะว่าในเรื่องบันทึกเรื่องกับในเรื่องการจดทะเบียนที่กรมพัฒน์เนี่ยไม่แตก
เวิร์กพอยต์ครับ ครับก็ต่อสู้ในทุกรายละเอียดในทุกกระบวนความนะครับเวลามีเรื่องเกี่ยวกับหุ้นสื่อขึ้นมาเนี่ยผมทั้งผมแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนก็สามารถเทียบฎีกาดูได้ย้อนหลังว่าเวลาศาลตัดสินไม่ว่าจะเป็นอาญาไม่ว่าจะเป็นฎีกาหรือรัฐธรรมนูญฐานรัฐธรรมนูญเนี่ยตัดสินด้วยบรรทัดฐานแบบไหนเราก็คงต้องต่อสู้กันในบรรทัดฐานแบบนั้นแล้วก็ผมก็ยังมั่นใจในหลักฐานแล้วก็มั่นใจในหลักกฎหมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเห็นว่ามีความไม่ชอบมาพากลมีความพิรุธในการพยายามที่จะสร้างหลักฐานขึ้นมาด้วยเนี่ยมันก็ยิ่งเพิ่มน้ำหนักให้ผมมั่นใจนะครับว่าจะสามารถต่อสู้คดีนี้ได้ในทุกรูปแบบนะครับตรงนั้นก็คงรายละเอียดทุกคนก็คงจะทราบดีอยู่แล้วว่ามันมี เกณฑ์ในการตัดสิน1 2 3 4 5อะไรบ้างเราก็สู้กันตามนั้นครับ
งบการเงินนะคะที่มีการยื่นไปให้กรมทรัพย์นะคะที่ถูกช่วงหลังว่าเป็นสื่อโทรทัศน์มันจะทำให้สื่อเพลี่ยงพล้ำในเรื่องนี้
คิดว่าไม่นะครับแต่เดี๋ยวก็คงต้องตรวจสอบดูก่อนนะครับทางผมก็ ไล่ดูงบประมาณก็ดีหรือว่าตัว income statement ตัว note to financial statement อะไรหลายๆอย่างของแต่ละปีมาโดยตลอดแต่ตรงนี้ก็ขอให้เป็นหน้าที่ของคณะทำงานทางกฎหมายที่ดูรายละเอียดพวกนี้อยู่นะครับ ครับเชิญเลยครับ PPTV ครับ
ในวงกรรมาธิการการเมืองของสวค่ะมีการตั้งข้อสังเกตถึงรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ว่าถ้าหากรับรองพิธาเป็นสสแล้วค่ะ จะมีช่องที่สสหรือแคนดิเดตสามารถเข้ายื่นร้องประธานสภาเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องความเป็นสภาพของพิธาได้ อยากเห็นรับมือประเด็นนี้ไว้ยังไงไหมคะแล้วก็มันจะส่งผลอะไรกับนายกเพราะว่าเป็นสส
อันนี้ตอบไปแล้วนะครับว่าก็เป็นฉากทัศน์ที่คิดอยู่ว่าน่าจะเป็นไปได้ว่าในการกระทำการที่จะ สกัดกั้นนะครับไม่ให้ผมเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลก็เห็นว่าพอที่จะมีอยู่แต่ในขณะเดียวกันเมื่อกี้ก็ตอบคำถามไปแล้วนะครับว่าสกัดกั้นทำให้ความเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของผมหมดไปไหมก็ยกตัวอย่างอย่างคุณธนาธรอย่างที่บอกว่าตอนที่โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับก็ยังไม่ได้เลือกประธานสภานะครับแล้วพอเลือกประธานสภาแล้วก็เสนอชื่อ คุณธนาธรก็มีการโหวตคุณธนาธรให้เป็นนายกรัฐมนตรีผมก็เป็นคนหนึ่งที่โหวตเขา เพราะฉะนั้นผมจำได้ถ้าวันที่ไม่ผิดลองช่วยผมเช็คอีกทีหนึ่งคือ23พฤษภาคมโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่5มิถุนายนคือวันที่โหวตนายกปี62นะถ้าเป็นอย่างนั้นนี่ก็แสดงว่ามันไม่ได้มีผลกระทบอะไรครับ ความเป็นสสกับแคนดิเดตนายกไม่ได้เกี่ยวข้องกันครับช่อง7ครับ
มีข่าวมาก่อนหน้านี้นะครับว่าเจ้าหน้าที่ของสภา ข่าวไปแล้วเรื่องของการ ตัวไอทีวีว่าอาจจะเกิดปัญหาในอนาคตตอนนั้นข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
ไม่มีนะครับไม่มีเจ้าหน้าที่จากทางสภาแล้วก็ปรึกษาทางปปช.นะครับแล้วก็นักกฎหมายเชิญคุณยานีครับ
หากมีการเข้าชื่อสสค่ะหลังการรับรองไปแล้วเกิดไม่มีการเลือกโหวตนายกต่อไปอะค่ะมันจะเกิดผลกระทบอะไรบ้างในการของการ
อันนี้ผมต้องไปดูข้อบังคับนะผมก็ยังตอบไม่ได้แต่ว่าเพิ่งเคยได้ยินว่ามีแนวคิดแบบนี้แต่เดี๋ยวก็คงต้องขอไปดูว่าในความเป็นจริงแล้วทำได้มากน้อยแค่ไหนแล้วต้องใช้สสกี่คนอะไรยังไงนะครับ
เรื่องบัญชีทรัพย์สินครับคุณพิธาครับตอนนี้ความคืบหน้าในการยื่นบัญชีทรัพย์สินหลังจากที่พ้นตำแหน่งสสคราวที่แล้วมาแล้วเนี่ย
ครับ
ไปถึงไหนแล้วครับยื่นไปหรือยัง
ก็ต้องทำเหมือนตามที่กฎหมายอนุญาตแล้วก็รัดกุมนะครับวันสุดท้ายคือวันที่18นะครับมิถุนายนถ้ายื่นด้วยตัวเองคือวันที่16เพราะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นไปรษณีย์หรือว่าทำตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยอีก2วิธีเนี่ยได้ถึงวันที่18มิถุนายนผมก็พยายามที่จะทำให้รัดกุมมากที่สุดนะครับ แล้วก็ตรงตามกฎหมายทุกอย่างให้มากที่สุดครับ โอเคครับงั้นขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตครับพี่ๆครับขอบคุณมากครับ
4 โมงแล้วต้องขออนุญาตด้วยครับเดี๋ยวขอรับหนังสือจากทางสมาพันธ์เล็กน้อยครับ ใส่แล้วก็เอาขวาเข้าก่อน เออ พอได้ไหม โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณมากครับ